กรมสมเด็จพระเทพพระราชทานพวงมาลาวางหน้าโกศศพของคุณพ่อแต้วณฐพรค่ะ เป็นข่าวเศร้าครั้งใหญ่ในชีวิตเมื่อนางเอกคนดังอย่างแต้วณฐพรเตมีรักษ์ได้สูญเสียคุณพ่อพลอากาศตรีณรงค์เตมีรักษ์โดยก่อนหน้านี้ได้เข้ารับการรักษาตัวอยู่ที่ห้อง ซี ซี ยู เมื่อสองวันก่อนเสียชีวิตแต้วและครอบครัวพร้อมเพื่อนๆในวงการบันเทิงยังได้มีการโพสต์ขอรับบริจาคเกล็ดเลือดเพื่อนำไปช่วยคุณพ่อ แต่เมื่อวันที่หนึ่งกรกฎาคมที่ผ่านมานี้ คุณพ่อได้จากไปอย่างสงบแล้วค่ะ แต้วก็ยังคงอยู่ในอาการเสียใจและยากจะทำใจ ไม่พร้อมเปิดเผยรายละเอียดใดๆทั้งสิ้นล่าสุดสาวแต้วได้มีการโพสต์ภาพพวงมาลาพระราชทานพร้อมระบุว่าสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานพวงมาลาวางที่หน้าโกศศพนับเป็นพระมหากรุณาธิคุณหาที่สุดมิได้ข้าพระพุทธเจ้าเชื่อว่าพลอากาศตรีณรงค์เตมีรักษ์ผู้สถิตณสัมปายภพคงได้ทราบด้วยความปิติและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอันเป็นอย่างยิ่งข้าพระพุทธเจ้าและครอบครัวซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้และจักรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณไว้เหนือเกล้าเหนือกระหม่อม แฮชแท็ก ศูนย์สามศูนย์เจ็ด สองพันยี่สิบ